อ๋อมสกาวใจประกาศลั่น ยืนยันจะ call out ต่อไป จนกว่าประชาชนจะได้สิ่งที่ดีที่สุด เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องสำหรับอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง แสดงถึงจุดยืนที่ชัดเจน ยืนยันที่จะ call out ต่อไป เพื่อเป็นการเรียกร้องให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตตอนนี้ โดยอ๋อมสกาวใจได้มีการโพสต์ภาพข้อความที่เขียนว่า ยังยืนยันที่จะ call out และจะ call out ต่อไป จนกว่าประชาชนจะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ประชาชนควรจะได้จากท่านในทุกๆเรื่องในวิกฤตนี้ นอกจากนี้ยังมีการระบุแคปชั่นรูปภาพว่า อยากให้คนที่คิดว่า call out ไม่ได้ช่วยอะไร มีแต่สร้างความแตกแยก อยากให้ลองคิดอีกด้านว่า จะให้เราอยู่เฉยๆไปวันๆ ในขณะที่มีผู้ติดเชื้อ ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในทุกๆวันหรอคะ ตอนนี้ประชาชนที่พอมีกำลังก็ช่วยทำทุกอย่างแล้ว ทั้งบริจาคเงิน เป็นจิตอาสา ทั้งที่ทั้งหมดควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐ ที่จะต้องปกป้อง ดูแล จัดการความเป็นอยู่ที่ดีให้ผู้เสียภาษีหรือเปล่า หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาถูกใจและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลายคนเข้ามาขอบคุณที่เธอเป็นกระบอกเสียง และคอยอยู่เคียงข้างประชาชน